สรุปผลการดำเนินงานศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอพรรณานิคม ประจำเดือนเมษายน 2565 วันที่ 5 เมษายน 2565 เวลา 10 นาฬิกาตรง ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอพรรณานิคม นำโดยนายมงคล แก้วดี ผู้อำนวยการ กศน. อำเภอพรรณานิคม พร้อมด้วยคณะบุคลากรครู กศน. อำเภอพรรณานิคม ร่วมต้อนรับนายทิติ ประสานสอน ผู้ตรวจราชการกระทรวงศึกษาธิการ ในการลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมสถานศึกษา และเป็นประธานในการประชุมคณะกรรมการและติดตามประเมินผล ประเด็นเร่งด่วนตามนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ ในเขตตรวจราชการที่ 6 และเขตตรวจราชการที่ 11 ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ออนไลน์ซูมมีตติ้ง ณ ห้องประชุม กศน. อำเภอพรรณานิคม อำเภอพรรณานิคม จังหวัดสกลนคร วันที่ 6 เมษายน 2565 เวลา 13 นาฬิกา นายมงคล แก้วดี ผู้อำนวยการ กศน. อำเภอพรรณานิคม ได้มอบหมายให้นายชัยวัฒน์ แก้วดี ครู กศน. ตำบล นายวรชัย สุวรรณชัยลบ ครู กศน. ตำบล พร้อมด้วยคณะศึกษา กศน. อำเภอพรรณานิคม เข้าร่วมกิจกรรมเชิงรุก Science at Home ร่วมกับเครือข่ายโดยใช้ กศน. ตำบลเป็นฐาน โครงการชุมชนแปลงชีวมวลสู่พลังงานและไบโอชา Biomass to Energy and Biochar Community ประจำปีงบประมาณ 2565 รุ่นที่ 1 ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษานครพนม ณ หอประชุม กศน. อำเภอพรรณานิคม อำเภอพรรณานิคม จังหวัดสกลนคร เพื่อเป็นการพัฒนาคุณภาพชีวิต และสาธิตการใช้เตาเป๊ปซี่ในการแปลงขยะชีวมวลสู่พลังงานไบโอชา สู่อาหารคาร์บอนต่ำปลอดสารพิษ วันที่ 7 เมษายน 2565 เวลา 13 นาฬิกาตรง นายมงคล แก้วดี ผู้อำนวยการ กศน. อำเภอพรรณานิคม ได้มอบหมายให้นายสุวัฒน์ พรหมศิริ ครู กศน. ตำบล เข้าร่วมประชุมคัดกรองอาการมึนเมา โดยด่านครอบครัว รั้วชุมชน ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ออนไลน์ Zoom Good Meeting ณ กศน. อำเภอพรรณานิคม อำเภอพรรณานิคม จังหวัดสกลนคร เพื่อรับฟังการชี้แจงแนวทางการดำเนินงาน ป้องกันควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์แบบมีส่วนร่วม เพื่อสนับสนุนการป้องกันและลดอุบัติเหตุในจังหวัดสกลนคร โดยมีนายแพทย์ณรงค์ จันทร์แก้ว รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสกลนคร เป็นประธานในการประชุม และมอบแนวทางในการดำเนินงานในครั้งนี้ วันที่ 8 เมษายน 2565 เวลา 9 นาฬิกา 30 นาที ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอพรรณานิคม นำโดยนายมงคล แก้วดี ผู้อำนวยการ กศน. อำเภอพรรณานิคม พร้อมด้วยคณะบุคลากรครู กศน. อำเภอพรรณานิคม เข้าร่วมบริจาคโลหิต ดวงตาและอวัยวะกับหน่วยงานเหล่ากาชาดจังหวัดสกลนคร โรงพยาบาลศูนย์สกลนคร ณ โรงเรียนอนุบาลพรรณานิคม อำเภอพรรณานิคม จังหวัดสกลนคร เพื่อนำโลหิตที่บริจาคไปใช้ประโยชน์ในกิจการทางการแพทย์ต่อไป วันที่ 8 เมษายน 2565 เวลา 9 นาฬิกาตรง นายมงคลแก้วดี ผู้อำนวยการกศน.อำเภอพรรณานิคม พร้อมด้วยนางพรทิพย์เดชโฮม นายปิยะดาบชัย ครูกศน.อำเภอพรรณานิคม เข้าร่วมการประชุมผู้บริหารการศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษา ข้าราชการทุกประเภท และบุคลากรที่เกี่ยวข้อง ในสังกัดสำนักงานกศน.จังหวัดสกลนคร ครั้งที่ 3/2565 ประจำเดือนมีนาคม 2565 ณ ห้องประชุมโฆสิตโฆษณสันติ สำนักงานกศน.จังหวัดสกลนคร โดยมีนายชาญชัยพลกองเสง ผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดสกลนคร เป็นประธานในการประชุม วันที่ 11 เมษายน 2565 เวลา 8 นาฬิกาตรง ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอพรรณานิคม นำโดยนายมงคลแก้วดี ผู้อำนวยการกศน.อำเภอพรรณานิคม พร้อมด้วยคณะบุคลากรครู จัดกิจกรรมเคารพธงชาติหน้าเสาธง ณ กศน.อำเภอพรรณานิคม อำเภอพรรณานิคม จังหวัดสกลนคร เพื่อเป็นการปลูกจิตสำนึกของบุคลากร และแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันหลักของชาติ วันที่ 11 เมษายน 2565 เวลา 9 นาฬิกาตรง ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอพรรณานิคม ดำเนินการประชุมผู้บริหารสถานศึกษา ข้าราชการครู และบุคลากรที่เกี่ยวข้องในสังกัดกศน.อำเภอพรรณานิคม ครั้งที่ 3/2565 ประจำเดือนมีนาคม 2565 ณ ห้องประชุมกศน.อำเภอพรรณานิคม อำเภอพรรณานิคม จังหวัดสกลนคร โดยมีนายมงคลแก้วดี ผู้อำนวยการกศน.อำเภอพรรณานิคมเป็นประธาน ในการประชุมชี้แจงข้อราชการแนวทางการดำเนินงาน พร้อมด้วยมอบเกียรติบัตรให้แก่บุคลากรที่มีร้อยละผู้เข้าสอบวัดผลสัมฤทธิ์ปลายภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2565 วิชาบังคับ วิชาเลือกบังคับ วิชาเลือกเสรี เข้าสอบเกินร้อยละ 70 ในครั้งนี้ด้วย วันที่ 12 เมษายน 2565 เวลา 8 นาฬิกา 30 นาที นายมงคลแก้วดี ผู้อำนวยการกศน.อำเภอพรรณานิคม พร้อมด้วยคณะบุคลากรครูกศน.อำเภอพรรณานิคม เข้าร่วมโครงการพัฒนาบุคลากร เพื่อส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม จรรยาบรรณวิชาชีพ ประจำปีงบประมาณ 2565 ณ สำนักงานกศน.จังหวัดสกลนคร อำเภอเมืองสกลนคร จังหวัดสกลนคร เพื่อเป็นการพัฒนาและส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม จรรยาบรรณวิชาชีพ ให้กับบุคลากรครู วันที่ 17 เมษายน 2565 นายมงคลแก้วดี ผู้อำนวยการกศน.อำเภอพรรณานิคม ปฏิบัติหน้าที่เป็นคณะทำงานโครงการป้องกันและแก้ไขปัญหาอุบัติเหตุทางถนน ช่วงเทศกาลสงกรานต์ 2565 อำเภอพรรณานิคม ระหว่างวันที่ 11-17 เมษายน 2565 ชีวิตวิถีใหม่ ขับขี่อย่างปลอดภัยไร้อุบัติเหตุ ณ บริเวณหน้าสถานีตำรวจภูธรสว่าง ตำบลสว่าง อำเภอพรรณานิคม จังหวัดสกลนคร วันที่ 18 เมษายน 2565 เวลา 9 นาฬิกาตรง นายมงคล แก้วดี ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอพรรณานิคม ได้มอบหมายให้นายสถาพร ผ่านสุวรรณ ครู กศน.ตำบล เข้าร่วมประชุมและสำรวจพื้นที่เตรียมการรับเสด็จ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ร่วมกับหน่วยงานราชการ ส่วนราชการอำเภอพรรณานิคม ณ ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงบ้านคำข่า หมู่ที่ 4 ตำบลไร่ อำเภอพรรณานิคม จังหวัดสกลนคร เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมในการรับเสด็จพระราชดำเนิน ปฏิบัติพระราชกรณียกิจในพื้นที่จังหวัดสกลนคร ระหว่างวันที่ 5 ถึง 6 พฤษภาคม 2565 วันที่ 18 เมษายน 2565 เวลา 9 นาฬิกาตรง ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอพรรณานิคม นำโดยนายมงคล แก้วดี ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอพรรณานิคม พร้อมด้วยคณะบุคลากรครู กศน.อำเภอพรรณานิคม ดำเนินการเยียวยาช่วยเหลือนักศึกษาจำนวนเงิน 2,000 บาท ตามมาตรการเยียวยานักเรียนของกระทรวงศึกษาธิการ ณ หอประชุม กศน.อำเภอพรรณานิคม อำเภอพรรณานิคม จังหวัดสกลนคร เพื่อเป็นการบรรเทาผลกระทบของผู้ปกครองนักศึกษา เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคไวรัสโคโรนา 2019 โควิด-19 ณ ปัจจุบัน วันที่ 19 เมษายน 2565 เวลา 8 นาฬิกา 30 นาที นายมงคล แก้วดี ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอพรรณานิคม พร้อมด้วยคณะบุคลากรครู กศน.อำเภอพรรณานิคม เข้าร่วมกิจกรรมอบรมโครงการศูนย์ดิจิทัลชุมชน หลักสูตรการค้าออนไลน์ กลยุทธ์การตลาดเชื่อมโยง จากออนไลน์และออฟไลน์ ณ โรงแรมพีซีแกรนด์พาเลซ อำเภอเมืองสกลนคร จังหวัดสกลนคร เพื่อเป็นการเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจ และพัฒนาบุคลากรครู ให้มีทักษะในการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล สามารถนำความรู้ที่ได้ไปใช้ในการจัดกิจกรรมต่อไป วันที่ 25 เมษายน 2565 เวลา 9 นาฬิกาตรง นายมงคล แก้วดี ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอพรรณานิคม ได้มอบหมายให้ นางสุรัตน์วดี สารติชน ครูอาสาสมัครการศึกษานอกโรงเรียน และนางทิพวรรณ ชัยปัญหา ครู กศน.ตำบล เข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาทำความสะอาด ปรับปรุงภูมิทัศน์ ณ บริเวณวัดป่าบ้านบางหัวเมย หมู่ที่ 2 ตำบลบ่าฮี อำเภอพรรณานิคม จังหวัดสกลนคร เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตสมเด็จพระนเรศวรมหาราช โดยร่วมกับ สอ จอส อำเภอพรรณานิคม ส่วนราชการภาครัฐ ภาคประชาชน ในพื้นที่ในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ วันที่ 25 ถึง 28 เมษายน 2565 ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอพรรณานิคม นำโดยนายมงคล แก้วดี ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอพรรณานิคม พร้อมด้วยคณะบุคลากรครู และคณะกรรมการ สสปชต. อำเภอพรรณานิคม ได้ดำเนินการจัดการประชุมคณะกรรมการ สสปชต. กิจกรรมรอบที่ 2 พัฒนาศักยภาพแกนนำเครือข่าย สสปชต. โครงการศูนย์ส่งเสริมประชาธิปไตยตำบล กิจกรรมหลักเสริมสร้างความเข้มแข็ง และพัฒนาศูนย์ส่งเสริมประชาธิปไตย สสปชต.
สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดสกลนคร ณ กศน.อำเภอพรรณานิคม อำเภอพรรณานิคม จังหวัดสกลนคร โดยมีกลุ่มเป้าหมายเข้าร่วมกิจกรรมการประชุม เป็นคณะกรรมการสสปชดทั้ง 10 ตำบลของกศน.อำเภอพรรณานิคม จำนวน 100 คน